เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เลย วันนี้มาเจอน้องบาสกันแล้วเรียบร้อยนี่ครับอ่ะวันนี้มาถึงแล้วก็ นี่ วันนี้เขาไม่ซุกซนนะครับวันนี้เขามามาดคูลเท่ เบาๆ นิ่งๆแหละ อ่า อาจจะทำงานยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามีเสียงรบกวนนะครับมาทำลายสมาธิในการโพสต์นะครับ ซึ่งปกติก็ มีอยู่แล้วเนาะ อย่าลืมไปถ่ายตามมุมเขานะ เพราะคุณทัศนัทเขาบอกว่ามุมนี้ขอไปมุมแรก เป็นมุมที่สวยมากทุกคนอย่าลืมเอาไปแชร์แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลกันนะ เพราะว่าคุณ นักกีฬานักกีฬานักกีฬาตัวจริง นักกีฬาตัวจริงที่วอร์มเยอะส่วนใหญ่ เน้นวอร์มไม่เน้นเล่นจริงนะครับ เน้นวอร์ม เน้นกินซะส่วนมากนะครับ วันนี้เขาบอกว่าเขาจะนิ่งเขาจะมีเขาจะเขาจะนิ่งเขาจะ cool cool เขาจะเท่ๆเพราะวันนี้เป็นนักกีฬา วันนี้เขาเป็นนักกีฬาวันนี้เขาเป็นนักกีฬา อ่าชื่อบาสใส่เสื้อนักกีฬาบาสแต่เล่นปิงปอง ครับผม ดีไม่เปตองนะฮะเอาเปตองอีกนะจริงๆชุดนี้อ่าใส่เสื้ออ่าชื่อบาสใส่เสื้อบาสเล่นกีฬาปิงปองแล้วไปเล่นเปตอง นะครับ ชอบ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 แอบมี tie-in เบาๆ อ่า เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาหน่อยแล้วเฮ้เฮ้เฮ้มาแล้วเฮ้เฮ้พวกเราแล้วเร็ว เย้ เยี่ยมมาก สวัสดีครับคุณบาสครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับครับพอแล้วไม่ได้ยินมา โอ้
ครับผม
ครับผมทุกคนครับ พี่วี่ครับเพื่อนๆครับน้องๆครับคนสวยคนหล่อทุกคนครับขอเสียงได้กับบาสอาสนะหน่อยเร็ว โอ้ย เป็นไงบ้าง นะครับเมื่อคู่นี้พี่เห็นเราไปอยู่ในห้องไลฟ์มา
ครับผม
ไปเป็นพ่อค้ามา
ใช่ครับ
ขายได้เยอะมากเลย
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
จริงนะครับ
เพราะว่าตรงนี้หน้าเนียนกันหมดเลยโธ่
ครับผมนี่อันนี้เขาสวยรออยู่แล้วเขาซื้อซื้อเขาเรียกว่าซื้อตั้งแต่เมื่อวานนู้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 นรอเราอยู่แล้ว
อ่า อ่ากลายเป็นเลยกลายเป็นซูดเมื่อกี้
ครับผม
อ่า
อ่ะโอเคครับผมเป็นไงบ้างเดี๋ยวให้มาได้ทักทายนะครับแฟนๆทุกคนนะครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับบาสหัสนัทครับ สวัสดีครับ
คุณน็อตนะเขาจะเป็นสไตล์นี้ใช่ไหมครับผมอ่า
อืมคนสนุกอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้
ครับผม
แหม
อยากอันนี้ไม่มีไมค์อยู่ในมือดิอ่ะโอเคนะครับวันนี้เป็นไงบ้างได้มาอยู่ท่ามกลางแฟนๆแล้วก็ได้มานะฮะยืนยันนะครับแป้งมูฟหน้าเนียน
ครับ ครับผม ต้องบอกเลย ว่า
Super Stay Fix Powder เป็นไงบ้าง
ครับ ต้องบอกว่ามองลงไปนี่คือ เนียนกันทุกคนเลยนะฮะ โอ้โห ดูสิ นะฮะ
เนียนสินะครับตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตีสามนะครับติดทนนานสามสิบชั่วโมงขนาดนี้ก็ต้องเคลมให้สุดสิครับผม
เนียนสิเนี่ย อืม ถูกฮะ แล้วก็ขยับหน้านี่คือหมื่นครั้งยังไม่แคลกนะฮะ
อ่าถูกต้องนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับแฟนๆหน้าใสกันทุกคนเลยใช่ไหมครับ
อ่า ครับผม
นี่นะครับเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้พี่เห็นงานเราเยอะมากเลย
ครับ
พี่เห็นงานเราเยอะมากเลยไปตรงนู้นทีไปตรงนี้ทีมาตรงนี้ทีมาแจกความน่ารักมาแจกความสดใสมาแจกรอยยิ้มแต่ละคนไม่หุบเลยนะ เบ่งบานความสวยนะฮะแล้วก็เบ่งบานด้วยรอยยิ้มขนาดนี้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างทำงานเยอะขนาดนี้นะครับ
ล่าสุดเพิ่งกลับมา
อ่า กับ
เวียดนามเวียดนาม
อ่าไปเวียดนามมา
ใช่ รอบนี้ไปแปดคนด้วย
อ่าระหว่างแปดคนกับสองคนที่ไปมาก่อนนั้นต่างกันนะเป็นไงบ้าง
ครับ ต่างครับต่างต่างต่าง ต่างอยู่แล้วโธ่
เป็นยังไงเฮ้ยชมเองนะ
ต่างอยู่แล้วต่างอยู่แล้วแปดคนก็จะแบบแปด character
อ่าโอเค อ่าอ่าแปด character
สองคนก็แค่สอง character ไง
อ่าเป็น character ไงนะ
ก็ น่ารักน่ารักอ่า
อ่าอารมณ์เหมือนไป walk ส่วนตัวจริงๆแล้วนะฮะ
คุณทำการบ้านไง
อ่า
คุณไปทำการบ้านมาไง
ผมจะมาเจอคุณผมก็ต้องทำการบ้านสิฮะคุณมานะครับ
โอ้โห ของจริงนะ
อ่าเราต้องทำการบ้านมาถูกไหม แล้วสรุปเขาไปสองคนกับแปดคนอันไหนอันอันอันไหนมัน
เออ
feeling ต่างกันยังไงเนี่ยแจ้งให้ฟังหน่อยแจ้งแจ้งแผงไข่ให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ยดูดูหน้าตาคาดหวังมากเลยดิโอ้ยคาดหวังคาดหวัง
รอฟังอยู่ คาดหวังอยู่ดูดิกล้องกล้องกล้องที่เขาถืออยู่ไม่มี